จงอย่าอยู่กับคนที่มีความคิดเป็นลบ และอย่าคบคนที่รั้งคุณไว้เพื่อไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า จงอย่าทำอะไรเพื่อแค่ฆ่าเวลา และอย่าอยู่กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณนะครับ ชีวิตก็คล้ายหนังสือ ถ้าเราเอาแต่ถือก็คงไม่มีความรู้ ไม่มีเส้นทางใดราบเรียบได้ด้วยตัวของมัน ถ้าคุณอยากแตกต่างให้คนจดจำ จงสร้างเส้นทางนั้นด้วยตัวของคุณเองนะครับ เมื่อเราโดนคนที่ไว้ใจหักหลัง แปลว่าคนที่พลาดพลั้งนั้นไม่ใช่เรา เพราะมันคือตัวเขาที่พลาดความหวังดีจากเราในครั้งต่อต่อไป คนที่หักหลังเราได้ง่ายที่สุดไม่ใช่คนไกล แต่เป็นคนใกล้ที่เราไว้ใจเขามากที่สุดนะครับ คนที่ดีจริงๆจะรู้ตัวเองว่าเลวยังไง คนที่เลวจริงๆจะไม่รู้ว่าตัวเองนั้นเลวยังไง ความรุนแรงไม่เคยยุติความรุนแรง และความยุติธรรมไม่เคยไม่ยุติธรรมกับคนที่ไม่ยุติธรรมนะครับ การหกล้มเป็นส่วนประกอบของการหัดเดิน ความผิดพลาดเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ของความสำเร็จ จงอย่ากลัวอุปสรรคที่ขวางเส้นทางชีวิต เพราะตัวเราเท่านั้นที่มีสิทธิ์กำหนดชะตาชีวิตของตัวเองนะครับ หลายคนคิดว่าเก่งก่อนแล้วค่อยลงมือทำ แต่กลับลืมไปว่าการลงมือทำซ้ำๆนั่นแหละที่ทำให้เราเก่ง การเรียนรู้อย่างเดียวไม่ได้พิสูจน์ว่าเราเป็นที่น่าจดจำ เพราะองค์ประกอบที่สำคัญคือการลงมือทำจนกว่าจะได้นะครับ คนทุกคนเกิดมาพร้อมภาระที่ต้องทำแตกต่างกัน บางคนเรียกมันว่าความฝัน บางคนเรียกมันว่าหน้าที่ เราไม่จำเป็นต้องอธิบายความฝันของเราให้ใครฟัง เพราะมีแค่คุณเท่านั้นที่เชื่อว่าความฝันจะกลายเป็นความจริงนะครับ เทียนไขที่วางไว้ตรงแดดจ้า มันยิ่งทำให้คุณค่าและความสว่างนั้นหายไป ยิ่งคุณอยู่ผิดที่และผิดเวลามากแค่ไหน ต่อให้สิ่งนั้นมีราคามากเท่าไหร่ มันก็จะหมดคุณค่าไปในทันทีนะครับ เมื่อเราไม่อาจย้อนเวลากลับไปแก้ไขก็จงเดินหน้าต่อไปเพื่อปรับปรุงชีวิตตัวเอง การล้างแค้นไม่ได้ทำให้ความโกรธหายไป แต่คุณจะได้ความสะใจเพิ่มขึ้นมานะครับ ความสำเร็จไม่ได้ต้องการคนฉลาด แต่ต้องการคนมีวินัยทำต่อเนื่องกันไปจนกว่าจะได้ความสำเร็จ จงอย่าหลงระเริงกับความสำเร็จที่ง่ายเกินไป เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่ความสำเร็จ จะล้มกี่ครั้งก็ต้องลุก จะทุกข์กี่ครั้งก็ต้องทน จะเจ็บกี่ครั้งอย่ายอมจำนน เพราะรสชาติของชีวิตคนคือการลุกขึ้นสู้นะครับ ความสำเร็จไม่ได้มีไว้ให้ร้องขอหรือนั่งรอ แต่มีไว้ให้เราถักทอด้วยการหมั่นลงมือทำ ไม่มีชัยชนะใดได้มาโดยไม่เคยสู้ และไม่มีความสำเร็จใดได้มาโดยไม่เคยล้มเหลวนะครับ เมื่อเรามีเป้าหมายจงมองหาหนทางสู่สิ่งนั้นให้ได้ เพราะความจริงจังและตั้งใจคือกุญแจไขสู่ความสำเร็จ ทุกความพยายามไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเจอความสำเร็จ แต่ทุกๆความสำเร็จมันประกอบไปด้วยความพยายามนะครับ คนรวยจะมองปัญหาเป็นโอกาส ส่วนคนจนจะมองโอกาสเป็นปัญหา คนรวยคิดว่าทำอย่างไรถึงจะได้ คนจนคิดว่าทำยังไงก็ไม่มีวันได้ ถ้าในหัวของคุณไม่มีวิธีหาเงิน ก็ไม่มีวันที่เงินจะอยู่ในมือของคุณนะครับ ลูกบางคนอาจคิดถึงพ่อแม่ตอนมีปัญหา แต่พ่อแม่จะคิดถึงลูกทุกเวลา แม้นจะมีปัญหาเข้ามาในชีวิต ความสำเร็จที่แท้จริงในชีวิตไม่ใช่วันรับปริญญา แต่เป็นวันที่พ่อแม่มีปัญหาแล้วพึ่งพาตัวคุณได้นะครับ ชีวิตนักสู้ยิ่งซ้อมมากจะเจ็บน้อย ยิ่งซ้อมน้อยจะเจ็บมาก ความล้มเหลวไม่ใช่อุปสรรคของความสำเร็จ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จต่างหากล่ะครับ ถ้าวันนี้เหนื่อยคืนนี้จงพัก พรุ่งนี้ค่อยสู้ อย่าอดอู้อยู่ที่เดิมไม่ไปไหน สู้ให้สุดคำว่ายอมโยนทิ้งไป สู้สุดใจอย่าปล่อยไว้ให้อ่อนแอนะครับ นักสู้ที่แท้จริงไม่ใช่คนที่ชนะได้ทุกสังเวียน แต่คือคนที่เอาความผิดพลาดมาเป็นบทเรียนและพัฒนาตัวเองนะครับ ความแตกต่างระหว่างความบ้ากับความอัจฉริยะถูกตัดสินด้วยความสำเร็จ มีแต่คนบ้าเท่านั้นที่ทำสิ่งเดิมๆแล้วหวังผลลัพธ์ใหม่ๆ เพราะถ้าคุณอยากได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้ ก็แค่ลงมือทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ เมื่อคุณเรียนรู้และทำมันซ้ำๆ เราจะเรียกมันว่าความชำนาญนะครับ ความรักที่ยิ่งใหญ่มาจากใจที่ซื่อตรง ความรักที่มั่นคงมาจากรักแท้ที่จริงใจ การวิ่งหนีความเศร้ามันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะวิ่งไปเจอกับความสุขนะครับ คนบางคนยอมตายเพื่อสุดที่รัก แต่ไม่เคยอยู่เพื่อคนที่รักเราที่สุด แม่ของเราอาจจะไม่ได้รวยล้นฟ้า แต่ร่างกายที่แม่ให้มาพรจากฟ้าก็ประทานให้ไม่ได้นะครับ ชีวิตคนเรามักสั้นถ้ามัวแต่ให้อภัยกัน แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ล้างแค้น การล้างแค้นไม่มีคู่มือให้เราตั้งคำถาม ถ้าอยากหล่อแบบป๊อปสยาม ก็ลองนั่งกินชาบูตอนเที่ยงคืนดูนะครับ จะสูงสักอัครสถานสักปานไหน จะวิไลเลิศฟ้าสง่าสี จะเก่งกาจฉลาดกล้าปัญญาดี หากไม่มีคุณธรรมก็ต่ำคนนะครับ ชีวิตเราร้องไห้ได้อีกหลายครั้ง แต่ต้องไม่ร้องไห้ซ้ำๆกับเรื่องเดิมๆ สิ่งที่น่ากลัวกว่าศัตรูที่อยู่ข้างหน้า คือคนข้างหลังที่เราไม่รู้ว่าจะหักหลังเราตอนไหนนะครับ การเป็นผู้นำต้องมีคุณธรรมนำความเก่ง ต้องมีความดีมากกว่าฝีมือ ต้องมีความเมตตามากกว่าการบ้าอำนาจ และต้องมีความฉลาดมากกว่าการพูดแบบไม่คิด ผู้นำที่ดีจะทำให้เราดู ส่วนผู้นำที่ไม่ดีจะยืนดูสิ่งที่เราทำนะครับ เพชรที่เม็ดสวยหามาได้แต่ก็น้อยเม็ด คนใจเพชรแม้หายากแต่มากค่า เพชรที่แกร่งได้ก็เพราะผ่านกาลเวลา ใจคนกล้าก็เพราะผ่านการอดทนนะครับ การให้โอกาสกับคนที่ด้อยโอกาสยังดีกว่าให้โอกาสกับคนที่ฉวยโอกาส เมื่อเราให้ความรักกับคนที่ไม่มีใจ เขาเรียกว่ารำคาญ เมื่อเราให้เงินกับคนที่เขาไม่ต้องการ เขาเรียกว่าดูถูก การให้เป็นสิ่งที่มีค่า แต่ถ้าให้ผิดคนผิดที่ผิดเวลา จงอย่าลืมว่าคุณค่ามันจะหายไปนะครับ เพื่อนเลวก็เหมือนเงา มันจะมาหาเราตอนที่เรามีแสงสว่าง มีเพื่อนเป็นร้อยพันในวันที่โชคดี อย่าคิดว่ามีความหมาย ต้องรอดูตอนโชคร้าย และจำชื่อเพื่อนคนสุดท้ายที่อยู่เคียงข้างคุณนะครับ การก้าวไปข้างหน้าอาจมีราคาที่ต้องจ่าย แต่การไม่ก้าวไปไหนคุณอาจจะต้องจ่ายแพงกว่าเดิม เมื่อเรามีเป้าหมายชัดเจนให้ต้องฟันฝ่า ก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจเรานะครับ เราจะแพ้ก็ต่อเมื่อเรายอมแพ้ เราจะชนะก็ต่อเมื่อเราไม่ยอมแพ้ ความล้มเหลวกับความสำเร็จไม่ได้วัดที่ต้นทุน แต่วัดที่ตัวคุณจะยอมแพ้ตอนกี่โมงนะครับ เงินก็แค่กระดาษเปื้อนสี มันไม่สำคัญตอนที่เรามี แต่มันสำคัญตอนที่เราไม่มีต่างหาก การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวคุณเอง และความสำเร็จที่ดีที่สุดคือความสำเร็จที่คุณสร้างด้วยตัวเองนะครับ ยิ่งดิ้นรนตัวเราจะยิ่งไกลจากความจน ยิ่งเราอดทน ตัวเราจะยิ่งใกล้ความสำเร็จกำลังใจหาได้จากคำพูดทั่วไป แต่ระเบียบวินัยจะทำให้คุณเจอความสำเร็จนะครับ ความล้มเหลวที่ใหญ่หลวงที่สุดคือการยอมแพ้ และวิธีการเอาชนะที่ดีที่สุดคือลองทำใหม่อีกครั้ง บางทีคุณอาจจะต้องก้าวไปข้างหน้า ถึงแม้ว่าจะมองไม่เห็น บางครั้งต้องยอมถอยหลังเพื่อให้เจอเส้นทางที่ดีกว่าเดิม ความสำเร็จไม่มีทางที่ราบเรียบสำหรับเรา เพราะถ้ามันราบเรียบเหมือนคนอื่นเขา เราจะเป็นแค่เงาแต่ไม่ใช่ตำนานนะครับ ธุรกิจขนาดใหญ่เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ และธุรกิจขนาดเล็กเริ่มต้นจากสิ่งใหม่ๆ เมื่อคุณหยุดพูดแล้วเริ่มต้นลงมือทำเป็นการตอกย้ำว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดนะครับ การให้และความรักเป็นสิ่งที่ดีและสวยงาม แต่ถ้าให้ความรักกับคนที่ไม่มีใจเขาเรียกว่ารำคาญ ให้เงินกับคนที่เขาไม่ต้องการ เขาเรียกว่าดูถูก เมื่อเรารักผิดคน เราจะเห็นว่าเขาไม่คิดใส่ใจ เมื่อเรารักเร็วเกินไป เราจะเห็นว่ามันผิดเวลา ฉะนั้นแล้วจงเลือกรักกับใครเพียงแค่หนึ่งคนดีกว่าต้องดิ้นรนจนไม่เหลือใครนะครับ อย่าให้น้ำลายราคาถูกมาดูถูกความฝันราคาแพง อย่าเอาความคิดของคนทั่วไปมาเป็นกำแพง ขวางกั้นคนพิเศษอย่างคุณ จงลงมือทำสิ่งที่คุณคิดจากสิ่งเล็กๆ ดีกว่าคิดไว้เป็นร้อยโปรเจกต์แต่ไม่ยอมลงมือทำนะครับ ความล้มเหลวมักซ่อนความสำเร็จไว้ข้างในเสมอ หากเราอยากเจอก็แค่ต้องสะสมความล้มเหลว กุญแจสำคัญของความสำเร็จคือการแก้ปัญหา ยิ่งคุณเจออุปสรรคหนักหนา คุณก็จะเก่งการแก้ปัญหาและประสบความสำเร็จมากกว่าคนทั่วไปนะครับ เมื่อเรายึดติดความสำเร็จแบบเก่าๆมากเกินไป เท่ากับเราเปิดโอกาสใหม่ๆให้ความล้มเหลวเดินเข้ามา ความสำเร็จในอดีตเป็นเรื่องของเมื่อวาน ถ้าอยากเป็นที่จดจำนานๆ ต้องลืมเรื่องราวของเมื่อวานที่เคยสำเร็จนะครับ เศรษฐกิจแย่ลงและคนส่วนใหญ่ล้มเลิก นั่นเป็นโอกาสเพราะคู่แข่งน้อยลง แต่โอกาสชนะจะเพิ่มขึ้น เราจะเห็นโอกาสทองก็ต่อเมื่อเรารู้จักทอง เราจะเห็นเส้นทางสู่ความสำเร็จ ก็ต่อเมื่อเราเคยล้มเหลวนะครับเป็นอย่างที่คุณอยากเป็น
คุณจะ
หรือจะเป็นอย่างที่คนอื่นอยากให้คุณเป็น ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณคิดและสิ่งที่คุณทำ ไม่มีใครบังคับให้ตัวเราเป็นเหมือนคนอื่นได้ ถ้าความคิดจิตใจและร่างกายของคุณไม่อนุญาตนะครับ จิตรกรใช้อารมณ์ผสมสี นักดนตรีใช้อารมณ์ผสมเสียง ศิลปินใช้อารมณ์ผสมสำเนียง เรื่องบนเตียงใช้อารมณ์ซีเยซีเยนะครับ ไม่มีความยิ่งใหญ่ใดไร้ซึ่งการเสียสละ แต่ถ้าเสียสละมากเกินไปก็จะไม่มีใครเห็นหัวคุณ บางคนยอมเจ็บเพื่อที่จะยื้อ บางคนยอมซื่อบื้อเพื่อที่จะรักษา บางคนยอมโง่เพื่อที่จะต่อเวลา แต่บางคนก็ยอมเสียน้ำตาดีกว่าเสียคนที่รักไปนะครับ คนที่ภูมิใจในตัวเองต่ำเกินไป จะกลายเป็นคนที่ดูถูกตัวเอง คนที่ภูมิใจในตัวเองสูงเกินไป จะกลายเป็นคนที่หลงตัวเอง จงภูมิใจที่ตัวเองมีดีพอที่จะทำอะไรสำเร็จได้ แต่ต้องไม่มากเกินไป จนมองไม่เห็นหัวใครในชีวิตเรานะครับ จงอย่าล้าจนไม่กล้าก้าวต่อ จงอย่าท้อจนไม่กล้าก้าวไป จงอย่ากลัวจนไม่เป็นอันทำอะไร และจงอย่าหวั่นไหวจนเป้าหมายไม่ชัดเจนนะครับ ความฝันเรามีเหมือนกันทุกคน แต่ความอดทนของแต่ละคนนั้นมันไม่เท่ากัน จงเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความกล้า จงเปลี่ยนความบ้าให้เป็นความเชื่อ จงอย่าดูถูกตัวเองที่ทำอะไรแล้วไม่เคยสำเร็จ เพราะคนที่เคยสำเร็จไม่เคยมีใครดูถูกตัวเองนะครับ อย่าไปสนต้นทุนชีวิตคนเราไม่เท่ากัน เพราะต่อให้มันเท่ากัน คุณก็จะมองคนที่สูงกว่าอยู่ดี ต้นทุนของคุณอาจจะต่ำกว่าใคร แต่ถ้าคุณสู้จนสุดหัวใจ ชีวิตคุณก็ไม่มีวันตกต่ำนะครับ อย่าตัดสินคนที่ใส่รองเท้าสวยหรูมีราคา เพราะเขาอาจจะถูกรองเท้ากัดที่ขาอยู่ก็ได้ คนทุกคนบนโลกมีความอัจฉริยะอยู่ในตัวมากมาย ถ้าคุณตัดสินปลาจากการปีนต้นไม้ มันจะคิดว่าตัวเองโง่ไปตลอดชีวิตนะครับ